การประเมินและการดูแลเบื้องต้นผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวาน มีวิธีการดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เจาะเลือดเพื่อติดตามค่าน้ำตาลในเลือด ปกติอยู่ระหว่าง 80 ถึง 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ภาวะเสี่ยงจะมีค่าอยู่ระหว่าง 100 ถึง 125 มิลลิกรัมเดซิลิตร ตรวจก่อนอาหารเช้า ซึ่งจะมีการงดอาหารก่อนเที่ยงคืน หรือที่เรียกว่า fasting blood sugar หรือ FBS จะไม่เกิน 125 มิลลิกรัมเดซิลิตรนะคะ หรือหลังอาหาร 2 ชั่วโมง จะไม่เกิน 140 ถึง 180 มิลลิลิตรนะคะ แต่ถ้า fasting blood sugar นั้นมากกว่า 126 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ ก็แสดงว่ามีภาวะเบาหวานมากขึ้น ก็ควรให้แจ้งให้ญาติทราบ แล้วก็แจ้งให้ผู้ป่วยทราบด้วยนะคะ สังเกตอาการของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำและภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นดังนี้ค่ะ ถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำผู้ป่วยจะมีอาการใจสั่น
คุณป้าคะมีเวียนหัวไหมคะ ทานข้าวหรือยัง
เต้นเร็วแล้วก็มือสั่นอ่อนเพลีย
ยังไม่ทานข้าว
เหงื่อออกนะคะ หน้ามืด ตาลาย ตัวเย็น หงุดหงิด เอะอะ อาละวาด สับสน หากเป็นมากอาจจะชักและหมดสติ หากน้ำตาลในเลือดต่ำ ก็จะให้รับประทานคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ดูดซึมได้เร็ว เช่นลูกกวาด หรือลูกอมนะคะ 2-3 เม็ด หรือจะเป็นน้ำหวาน 3 ช้อนชาประมาณ 15-20 ซีซี จะอาจจะเป็นน้ำผลไม้ครึ่งแก้วเป็นต้น หรือจะเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดดูดซึมช้า เช่นอาจจะเป็นนมจืด
เวียนหัวอยู่น้ำตาลต่ำนะคะคุณป้า
1 กล่อง กล้วยน้ำว้า 1 ผลหรือจะเป็นขนมปัง
อันนี้เรื่องจริงเลย
1 แผ่นเป็นต้น
ได้เลย
เจาะเลือดตรวจเลือดเพื่อดูน้ำตาลในเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะภายใน
อันนี้ลองข้างนี้มั่งดีกว่า
30-60 นาที ระดับน้ำตาลจะเพิ่มสู่ภาวะปกตินะคะ แต่หากน้ำตาลในเลือดยังต่ำอยู่ ก็ต้องรีบแจ้งญาติและนำส่งโรงพยาบาล
น้ำตาลยังไม่ขึ้นเลยนะคะ คุณลุงคะเชิญทางนี้นิดนึงค่ะ คือเจาะน้ำตาลแล้วน้ำตาลยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวช่วยดูอาการต่อนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงๆ เราก็ คงต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันต่ำเกิน ค่ะ
ในกรณีที่ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเนี่ยนะคะ มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ก็จะมีอาการหายใจเร็ว หายใจหอบลึกนะคะ ชีพจรเร็ว ความดันเลือดต่ำ อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน กระหายน้ำมาก ปัสสาวะบ่อย ผิวแห้ง ปากแห้ง พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็จะซึมแล้วก็หมดสติได้ ให้ดื่มน้ำมากๆ ถ้าการดีขึ้นก็ตรวจเลือดซ้ำทุก 4 ชั่วโมง ถ้าน้ำตาลสูงไม่มากก็ให้นอนพัก แล้วก็ให้ดื่มน้ำมากๆต่อ
นะคะ
หากผลพบว่าน้ำตาลในเลือดนะสูงมากๆเลยนะคะ
ค่อยๆ
ก็จะต้องแจ้งให้ญาติเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ขยั บขาตรงนี้นึง
การประเมินผู้สูงอายุที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ จะมีอยู่2เรื่องนะคะ เรื่องที่1ก็คือการประเมินผู้สูงอายุ ว่าเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การประเมินผู้สูงอายุที่เป็นโรคมะเร็งแล้ว และก็จะให้การดูแลเบื้องต้นอย่างไรนะคะ ในลำดับแรกก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผู้สูงอายุว่าเป็นมะเร็งหรือไม่และเป็นการดูแลเบื้องต้นนะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ ข้อที่1ค่ะ คือสังเกตและตรวจสอบน้ำหนักของผู้ป่วยว่าลดลงผิดปกติอย่างไม่ตั้งใจหรือไม่ ข้อที่2สังเกตอาการไอเรื้อรังหรือเสียงแหบเป็นเวลานานหรือไม่ เพราะอาจจะเป็นมะเร็งกล่องเสียงได้
คุณป้าคะ คุณป้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ได้ไอบ่อยๆ แล้วมันเหมือนไอแห้งๆไหมคะ แห้งๆเป็นช่วงๆ หรือว่า ตอนนี้เป็น ช่วงๆ
ข้อ3 สังเกตว่ามีหูอื้อเรื้อรังหรือไม่ อาจจะเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกได้
คุณป้าคะได้ยินเสียงคนข้างนอกไหม หรือว่าคนที่พูดแล้ว
เสียงก็มีเสียงร้องออกมา
อ่าค่ะ
ข้อ 4 สังเกตว่ามีแผลเรื้อรังไม่หายใน 3 สัปดาห์หรือไม่
ไม่แผลไม่มี
แผลมีไม่มียังไม่มี
ไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
ข้อที่ 5 สังเกตมีก้อนที่เต้านม หรือตามตัว หรือจะเป็นไฝที่โตขึ้นหรือเปลี่ยนสีหรือไม่
ตรวจร่างกายตัวเองในอยู่ในห้องน้ำว่าเต้านมเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไหมมีก้อนไหมจับอย่างนี้อย่างนี้ด้วยเงี้ย
ก้อนที่ไหนไหมตามตัว แล้วมีก้อนตาม
ไม่มี
ยังไม่มี
ข้อที่ 6 สังเกตมีการเปลี่ยนแปลงในการย่อยอาหารและก็การขับถ่ายอย่างเรื้อรังหรือไม่ เช่น ท้องผูกสลับกับท้องเสีย อาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือจะมีอาการปัสสาวะเป็นเลือด ก็อาจจะเป็นมะเร็งที่ไตหรือกระเพาะปัสสาวะ
คุณป้าคะได้มีท้องอืดบ้างไหมคะในช่วงหลังระยะหลังๆเรากินอะไรเข้าไปแล้ว
ท้องผูกสลับ
มีท้องอืด
ท้อง
ท้องเสียไหม
แล้วมีท้องผูกสลับท้องเสียไหมคะมี
ปัสสาวะเป็นเลือดมีไหม
ปัสสาวะเป็นเลือดมีไหมคะยังไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยว
ข้อที่ 7 สังเกตว่าไม่มีเลือดออกผิดปกติหรือไม่ เช่นทางช่องคลอด หรืออาจจะเป็นเลือดกำเดาไหลบ่อยๆ เป็นต้น
ช่วงนี้มีเลือดกำเดาที่ไหลออกจากจมูก มีไหมคะ
ไม่มี
หรือช่างคลอดมีไหมไม่มี
ไม่มี
แล้วก็ข้อที่ 8 ก็คือ หากมีพบอาการข้างต้นก็แจ้งครอบครัวหรือญาติของผู้ป่วย ทราบอย่างเร่งด่วนนะคะของอาการที่พบ เช่นอาจจะถ่ายปัสสาวะเป็นเลือดก็ต้องรีบบอกญาตินะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความเร่งด่วนของอาการที่พบ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการผิวหนังเปลี่ยนแปลงก็อาจจะไม่ต้องรีบด่วนในการไปโรงพยาบาลเหมือนกับปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ การประเมินและการดูแลเบื้องต้นผู้สูงอายุที่เป็นโรคเรื้อรังที่พบบ่อยใน 4 โรคได้แก่โรคความดันเลือดสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคเบาหวาน และก็โรคมะเร็งนั้น นับเป็นกิจกรรมที่ผู้ดูแลผู้สูงอายุต้องมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีทักษะในการประเมินอาการต่างๆของผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคทั้ง 4 นะคะ ที่กล่าวมา และก็ให้การดูแล ช่วยเหลือนะคะ ในกรณีที่จำเป็นหรือกรณีฉุกเฉินของแต่ละโรคได้อย่างถูกต้องซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและก็ปลอดภัย นอกจากนี้ผู้ดูแลนะคะก็จะต้องได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะจากครอบครัวแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยค่ะ จากคลิปในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นโรคเรื้อรังที่พบบ่อยนะคะใน 4 โรคที่กล่าวมา ก็ฝากให้นักศึกษานะคะได้ ไปศึกษาในรายละเอียดเพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้มีทักษะ ทั้งในการดูแลประเมินและก็ดูแลเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันเลือดสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคเบาหวาน แล้วก็โรคมะเร็งนะคะ ก็หวังว่า ในบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาไม่มากก็น้อยนะคะ